สดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเขาเรียกว่าอะไรวะ react
เออ react react
เพลงที่ดังในยุค
หลาย ๆ คนที่ขอกันเข้ามา ใครขอ
ในยุคแบบ
คนที่เกิดในยุค คนที่โตในยุค 90 คนที่เกิดใน
อ่ะต้องรู้จักเพลงนี้
คนที่เกิดในยุค 90 จะได้ยินเพลงนี้
และ
เต้นเพลงนี้ ทุกคนต้องเคยผ่านการเต้นเพลงนี้มา
ตอนนั้น ตอนนั้นตอนนั้นอ่าตอนนั้นเราอยู่
ป .5 เหรอ
ป .6 เราเป็นแคท
อ๋อ ฉัน ฉัน ฉันอยู่ประมาณม .3
สองพันสองราตรีจีนี่จ๋า
อ่า
หนึ่งสองสามเฮ
เห็นแล้ว
เลเลวกะเฮเลเลวกะจีนี่จ้ะอ่ะ เรามาดูของเขากันดีกว่า ยุคใหม่ยุคนี้ 2021 มีเวอร์ชั่นใหม่ที่แบบปัวปังมาก
อ่ะ
พันยี่สิบเอ็ด
2021 ราตรีจินนี่จ๋าป้าด
ยัง
ยัง
อ๋อ
อหย่างวะ
ยูทูบช้ามาก
อะไรอะทำไมช้า
คุณอะคอนแทคเลนส์
เออเอาสิ
นี่คือบอสซัมใช่ไหม
นี่มาซ้ำ
หัวหัวฉัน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 จองเป็นแก้มก็ได้
สวยเนาะ อ๋อ
เออเอาสิไอเราเห็นแล้วใน teaser นี่จริง
อ่าจริงๆอ่ะเออน่าเก๋มาก
ดอกไม้ก็ต้องเข้าตา งานดอกไม้
ๆ วาย
เอ้ ยเก๋
เสียงนางเอกลักษณ์เนาะ
เล็บต้องมาแล้วแหละ
โอ้ยทำยังไงใจละสิละสิ
ลูกสาว
อย่างนี้ฉันห่วงเธอจริงจริงจริง
เออมาฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
เออเต้นว่ะ
ตัดผมก่อน
อ่าบอสซัมสวย
นี่เหรอที่ อ๋อบอส อุ้ยดอกไม้งานดอกไม้
อ๋อนี่ไงทำนี่ไง
อ่าอ๋อเอาท่าเดิมเหรอ
นิดหน่อย มิดนิด
อ่ะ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 
ไม่ มันต้องแบบ
อันนี้นึงอ่ะก็มีความกลิ่นอายล่ะ
คงคอนเซปต์ล่ะ
มีความทันสมัย
เออ อ่าเปลี่ยนเปลี่ยน
แต่ก็กราฟิกรออยู่นะเอาจริง
อันนี้นึงแหละ
เออเออเออแม่มาแม่มา
นี่แหละเพราะว่า
ๆแต่แต่ภาพสวยไอ้นี่สวย
ภาพที่อยู่ในสตูแบบไม่ไม่มีกราฟิก background ข้าง
เพราะว่าสีสันสวย
ฉันชอบมากเลยอ่ะ พวงมาลัยอ่ะ พวงมาลัยดาวเรืองต้องมา
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เราจะออกมาหรือยัง
ไอ้ายชอบหวายอ่ะ
สวยจัง
เออ
หาเสื้อสีเขียวก่อน สวยจัง
เฮ้ยบอสซัมดีอยู่นะเอาดี
หุ่นดีจังอ่ะเขารู้จักหมูกระทะไหมวะ
ไม่รู้จักหมูสามชั้นเหมือนพวกกูหรอก เออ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 เจอกัน ตาหยดน้ำ
อันนี้สวยเวลานอน
ตาหยดน้ำ เครื่องหัวเพชรต้องมา เออเออเวกกิ้งเวกกิ้ง
อ่ะมี pole dance ด้วย
เออ
มีวัก
เออดนตรีดีท่านนี้ดนตรีดี
อ๋อเป็นแบบอ่าอ่า solo dance อ่ะเนาะทีละคน
โอ้ยงานสบายเลย
วา
อ๋อ
ย
ไหว
เอาสิ เอาสิ
ใช่หวายปังสุดสำหรับกูนะ
ใช่
เช็คเลย เช็คเลย
เพลงนี้คือเหมาะกับหวายมาก
เก๋นะแดนเซอร์
เฮ้ยแต่วอซัมเก่งนะวอซัมเก่งนะ
บอสซัมสวยนะ
จริง
เสื้อสวยอ่ะ
เออเออชอบความแบบลายดอกเยอะ
ชอบความดอก เออเออ cheer up cheer up cheer up
ๆอ่ามิ ลลี มิลลีแต่มิลลีนางเก่งนะนางเขาแบบ
เออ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 ลูกเอา
ๆเออเอาสิอะ
เออ หัวหัว
เออ
อย่าได้ยอม นี่แหละพวกกูเลย เจอกัน
แต่เอออะ
อ่ะโอเค
แต่ท่อนเมื่อกี้น่าจะมีท่าเซตเนาะ
จบไปแล้ว
แบบ
อ่ะโอเคไหนลอง
งานด่วนหรือเปล่า
วิเคราะห์ไปดิเอาเลยอ่ะ react ดูหน้าก็จะรู้ว่าจะ react เป็นยังไงอ่ะโอเคถ้าพูดถึงเพลงดีนะเพลงก็โอเคดนดนตรีเนื้อหาร้องดีอะไรอย่างเงี้ย
อื มอืมอืม
MV ภาพสวยแต่แอบคาดแบบมีแบบบางมุมคล้ายๆแบ็คพิงอยู่นิดนึงไหมทำให้นึกถึงแบ็คพิงอ่ะ
ก็ก็ อ่าอ่าก็มีความรู้สึก
เออแต่ แต่แต่มันเออทำได้ไม่
ความเอฟเฟกต์เยอะ
เออแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ไม่
เรียกไม่ถูกอ่ะไอ้นั้นมันคืออะไรไอ้ไอ้ไอ้
ไม่ไม่ ไม่
background ที่มันมันดูลอยๆที่ความรู้สึกเราว่าที่
CG แหละเออมันก็
เออเออมันก็
ไม่อ่ะโอเคเราคือพอเพลงนี้มันมาตั้งตั้งความหวังไว้เยอะมาก
อืม
แต่พอมันมาจริงๆถ้าเต้นอ่ะมันความ
มัน เออถ้าถ้าเต้นคือเราคาดหวังท่าเต้นมากกว่านี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ด้วยด้วยด้วยความว่าแบบสองมาสองราตรีมันมีเต้นแล้วมันเป็นแบบนักเต้น
เออ ใช่
แล้วอันเนี้ยมันเป็นนักร้องแต่คือเสียงพลังเสียงคือไม่พูดถึงนะก็คือเขาดีดีอยู่แล้วทำดีแรปอะไรเงี้ยก็โอเค
เสียงดีอยู่แล้ว
อืมแต่ว่าแบบพูดถึงเต้นพูดถึง
แต่เต้น
MV ที่แบบคาดคาดหวังไว้เยอะกว่านี้แล้วท่อนสุดท้าย
แอบ แอบเสียดายท่อนหลังอะที่ดนตรีดีอะแต่ไม่มีท่าเต้นอะ
ดนตรีเยอะใช่ ใช่
มาฟรีสไตล์แล้วแบบมันรู้สึกเสียดายอะ
อืม
ไม่จริงจริงมันควรมีแบบท่าเซตอะไรที่มันแบบ
ใช่ใช่ เห็นด้วยเห็นด้วยเอ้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 ย
ฮึบฮึบแบบ นึกออกไหม
แต่ว่าภาพอะไร
เวลาน้อยหรือเปล่า งานเยอะคิวแน่น
ไม่รู้
อืม
ก็เลยแบบ
แต่
ในเรื่องของเวลาการทำงานอะไรต่าง
ก็
แต่ก็จะเป็นกำลังใจให้เขานะครับเดี๋ยวอาจจะมีอาจจะมีแบบ
ใช่ เอ้ยแต่ก็เป็นการรวมตัวกันที่แบบว่าไม่น่าเชื่อว่าจะรวมกัน
ใช่ที่ดีแบบความ
ๆแปลก
คือ
ได้
ใหม่
อ่า
คาดหวังคาดหวัง คือคนคาดหวังเยอะเลยเอาจริง
แต่ฉันโหวตหวาย
ๆคือ ใช่ไหวแบบ
ฉันชอบฉันชอบเสื้อผ้าหน้าผมฉันแบบ
หวายคือแบบ
เออสมรรถผมชุดอะไรเงี้ยแบบดี
อ่ะถ้าเสื้อผ้าหน้าผมโอเค
ฉันชอบความเยอะฉันว่ามันเยอะดี
เออเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยดี
เต็มดีอืม
อืม โอเค ให้กี่ดาวสักให้ดาวห้าดาว ให้กี่ดาว กลางๆ ฉันให้สาม
สะเออสามครึ่งอะ
อืม
ประมาณคือ
โอเคครับ react ของเราก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ